ครับ ครับพูดดังๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะสวัสดีครับกล้องก่อนเลยเดี๋ยวรุจจะลงคลิป สวัสดีครับ น้องวันนี้น้องคีนจะมาพาไปเที่ยวระยองบ้านน้องคีนเองนะครับ นะ พูดยัง
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงระยองกันแล้วนะครับ บ้านเกิดผมเองนะครับผมบ้านเกิดอยู่ระยองนะครับแต่ว่าผมเกิดที่ ผมเกิดที่ระยองนะครับเกิดอยู่ตรงเนี้ยเลยไปประมาณ2 กิโลนะครับแต่ว่า ผมไปแจ้งเกิดที่บุรีรัมย์นะครับ
ดูส่งบริการเหรอ
ใช่ใช่
ดูส่งบริการเหรอ
จ้ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านญาติผมหมดเลยนะครับ โอ้มะม่วงเอ้ยมะม่วงมะขาม
มะขาม
มะขามหวานนะเนี่ย เดี๋ยวนี่ไงมะขาม นี่ไงมะขามหวานนะ
ลองชิมดูได้ไหมหวานจริงเปล่า
ฮะ
ลองกิน
ลองชิมดูได้ไหมหวานจริงไหม
หวาน
เนี่ย
จะมาดูที่กางเต็นท์กันก่อนนะครับ
ไหน ไหนเต้นตรงไหน
คำว่าสวัสดีพูดครั้งเดียวได้ไหม
อะ เต้นตรงไหน
เราจะมากางเต็นท์กันนะครับ
อันนี้ต้นเชอรี่นี่
ไหน
เนี่ย
ก็นั่นไงก็ป้าบอกว่าต้นเชอรี่อ่ะ มันเยอะ
เยอะมาก
นี่ไง
เนี่ยถ้าจะปลูกอ่ะ
เอ้ยทำไมต้นมันใหญ่เหลือเกินฮะ
ใช่ต้นมันประมาณนี้
เนี่ย เนี่ย ป้าบอกว่าเก็บกินได้เลยตามสบายนี่ไงที่รักเห็นไหมนี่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 
เนี่ยลูกแดงๆมันอ่ะ
โอ้โหแดงๆเนี่ย เพื่อน
นี่
เห็นไหมครับ
นี่หยุดก่อน
เลย
นี่ไง
เนี่ยเชอรี่เตะตัวหมดเลย
จ้ะ นี่น้องคีน
มากิน
ขุดไหม
สดสดจากต้นไม่มันมี
ขุด
มี
แมลงมา
ตรงนี้นะ
อะไรกินบ้างอ่ะแบงค์
กินด้วย
ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
แบงค์ตัวนี้มีปลาเยอะไหมเนี่ย
มันไม่ค่อยมีเพราะช่วงนั้นเขาก็หากันน่าจะหมดแล้วแหละ
เหรอ
แต่อาจจะเหลืออยู่
ตอนที่แบงค์หาปลาให้น้ากินอะ หาตรงไหนอะมันขึ้นมาใช่ไหม ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นน้ำมันแห้งกว่านี้เยอะเลย
เหรอ
อันนี้น้ำขึ้น แค่ลงตรงนี้ก็จะมิดหัวแล้ว
เหรอ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ
มีปลาไหม
แบงค์ได้ข่าวว่างูเบอเริ่มเลยใช่ไหม
ไหนงู
ใช่น่าจะถามต้องถามย่าเพราะหนูไม่รู้วันนั้นหนูไม่อยู่บ้าน
นะ อ๋อ โอเคโอเค
โอ้ยมันตามมาทำไม
<laughs> เออ อันนี้ต้นอะไรเชอร์รี่ฮะ
เจอรี่
โหดูเชอร์รี่เต็มเลยครับผมเพื่อนๆ น้องคิน เก็บเชอร์รี่มาให้อารุธกินหน่อยสิ
ไหน
ฮะ
มันมีตัวอะไรกินอ่ะ
พี่ เก็บดีๆหน่อยดิ
มดนี่
มีหนอน
เชอร์รี่มีหนอนฮะ
มี
มีอยู่ใช่ไหม มันเป็นบ้านๆเลยนะ
ไม่หนอนก็
มันไม่มีหนอนนะแต่ว่ามันเหมือนมีตัวอะไรมากัดกินอ่ะมันแหว่งแหว่ง
นก นก
อ๋อ นก เห็นภูเห็นหมากคิดถึงแม่แล้วเกิน บรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆ
ไม่เอา ไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขนุนไงลูก
เหมือนรังผึ้งเลย
เสร็จแล้วนะครับผมเรากางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ <laughs> สวยงาม
สวยงามตระการตา
นี่บรรยากาศ ชิวๆ เอาไอ้นาย
เจรุทะเลบานรายเถอะวะ
<laughs>
ใครบอก
โด